กราบเรียนท่านคณะกรรมการ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานคณิตศาสตร์เรื่องมหัศจรรย์ลำดับฟิโบนัชชี
สวัสดีค่ะ กัญญาณพิมพาอยู่ชั้นป .ห้า ค่ะ
สวัสดีครับวิรุณอุ่นอยู่ชั้นป .ห้า ครับ
สวัสดีค่ะน้องสอนเดชาชั้นป .สี่ ค่ะ
พวกเราคือตัวแทนของโรงเรียนบ้านนาเหมือง ผู้อำนวยการโรงเรียน ดรไพฑูรย์ชัยประโคนครูผู้ฝึกซ้อม หนึ่ง ครูพนิตาดวงแก้ว สอง ครูนิดาชารี ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
หนึ่ง ที่มาและความสำคัญ พวกเรามีความสนใจศึกษาลำดับฟิโบนัชชีที่มีรูปทั่วไปเป็น เอฟ เอ็น เท่ากับ เอฟ เอ็น ลบหนึ่งบวก เอฟ เอ็น ลบสอง โดยที่ n มากกว่าเท่ากับ สาม ขึ้นไป เนื่องจากเราเคยศึกษาเกี่ยวกับแบบรูปและความสัมพันธ์ของรูปเรขาคณิตและตัวเลขทั่วไป เราอยากรู้ว่าแบบรูปดังกล่าวแล้ว จะมีแบบรูปที่น่าสนใจอีกหรือไม่ เราได้ยินชื่อเสียงอันโด่งดังของกระต่ายในทุ่งหญ้าในคัมภีร์อาบาคีของเลโอนาร์โดแห่งเมืองพิซซ่า เรามีความสนใจทำโครงงานคณิตศาสตร์นี้
วิธีการดำเนินการ ลำดับการดำเนินการศึกษา หนึ่ง เพื่อศึกษาลำดับฟิโบนัชชี Fibonacci number สามารถเขียนให้เป็นลำดับได้ดังนี้คือ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ห้า แปด สิบสาม ยี่สิบเอ็ด สามสิบสี่ ห้าสิบห้า แปดสิบเก้า เรื่อยๆไป แบบรูปที่สอดคล้องเงื่อนไขของจำนวนฟิโบนัชชี สอง เพื่อศึกษาจำนวนฟิโบนัชชี Fibonacci number เป็นผลรวมของสองพจน์ก่อนหน้า ซึ่งสามารถเขียนอยู่ให้อยู่ในรูปแบบดังนี้คือ เอฟ เอ็น ลบหนึ่งบวก เอฟ เอ็น ลบสอง โดยที่ n มากกว่าสามขึ้นไป สมมุติว่า กระต่ายที่เราเลี้ยงไว้ไม่มีการตาย กระต่ายตัวเมียสามารถให้ลูกหนึ่งคู่ในทุกๆเดือน โดยอีกตัวหนึ่งเป็นตัวผู้และอีกตัวหนึ่งเป็นตัวเมีย ท่านคณะกรรมการครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปที่ทุ่งหญ้าแห่งหนึ่ง โดยทุ่งหญ้าแห่งนี้มีกระต่ายทั้งหมดหนึ่งคู่ กระต่ายหนึ่งคู่นี้ยังไม่โตเต็มวัย ยังไม่พอที่ผลิตลูกให้เราได้ จึงรอในเดือนถัดมา กระต่ายคู่นี้ก็ได้โตเต็มวัย พร้อมที่จะผลิตลูกให้เราได้ ในเดือนถัดมากระต่ายหนึ่งคู่นี้ก็ได้ออกลูกมาอีกหนึ่งคู่ รวมทั้งหมดแล้วมีสองคู่ ในเดือนถัดมากระต่ายคู่เดิมก็ได้ออกลูกอีกหนึ่งคู่ รวมทั้งหมดแล้วมีอยู่สามคู่ ในเดือนถัดมากระต่ายอีกคู่หนึ่งก็ได้ออกลูกมาอีกหนึ่งคู่ และกระต่ายคู่เดิมก็ได้ออกลูกมาอีกหนึ่งคู่ รวมทั้งหมดแล้วมีอยู่สามคู่ คำถามมีอยู่ว่าเมื่อสิ้นปีจะมีกระต่ายทั้งหมดเท่าไหร่ เมื่อสิ้นเดือนที่หนึ่งยังคงมีกระต่ายอยู่ทั้งหมดหนึ่งคู่ เมื่อสิ้นเดือนที่สองมีกระต่ายอยู่สองคู่ เมื่อสิ้นเดือนที่สามมีกระต่ายอยู่สามคู่ เมื่อสิ้นเดือนที่สี่มีกระต่ายอยู่ห้าคู่ คราวนี้ลองดูว่าเมื่อสิ้นปีจะมีกระต่ายทั้งหมดเท่าไหร่ ผลการ ขอไปค่ะ คู่กระต่ายในแต่ละเดือนเป็นดังนี้ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ห้า แปด สิบสาม ยี่สิบเอ็ด สามสิบสี่ เมื่อสิ้นคราวนี้ลองดูว่าเมื่อสิ้นปีจะมีกระต่ายทั้งหมดเท่าไหร่ อนุกรม นี้เรียกว่าอนุกรมฟิโบนัชชี เกิดจากการสังเกตและการเลี้ยงกระต่าย ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ห้า แปด สิบสาม ยี่สิบเอ็ด สามสิบสี่ ห้าสิบห้า แปดสิบเก้า หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ สองร้อยสามสิบสาม สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หกร้อยสิบ เก้าร้อยแปดสิบเจ็ด จำนวนคู่กระต่ายเป็นจำนวนฟิโบนัชชี นักคณิตศาสตร์ชาวอิตาลี ชื่อเลโอนาร์โด ฟิซาโน ฟิโบนัชชี ได้วางกฎอนุกรมตัวเลขชุดหนึ่ง ซึ่งต่อมาเรียกว่าอนุกรมฟิโบนัชชี
ท่านคณะกรรมการคะ เราจะแทน เอฟ เอ็น ของพจน์ลำดับฟิโบนัชชี
อ่ะก็เรียนรู้ไปเออเรียนรู้ไปว่ามันจะหอนนะเออ นับด้วยนะถึงเท่าไหร่ละ อ่ะไม่เป็นไรกองไว้นี่แหละแล้วนะ
นั่นคือ เอฟ เอ็น เท่ากับ เอฟ เอ็น ลบหนึ่งบวก เอฟ เอ็น ลบสอง โดยลำดับฟิโบนัชชีนะคะ เกิดจากเลขศูนย์กับเลขหนึ่งบวกกันค่ะ
จะปล่อยมันไปให้มันแซดยังบอยไป อ่ะต่อ เอออ่ะอ่ะจะได้รู้ว่ากลับบ้านไปจะซ้อมยังไงอ่ะไม่เป็นไรปล่อยน้องมันไปเออ
โดย
เออ
ใจเย็น
โอ้ยมันเสียเมมครูเนี่ย เร็วเร็วเร็ว
เราได้ใช้เลขศูนย์หนึ่งหนึ่ง
อืมพูดไปหัวเราะไปก็พูดไปเถอะเออ
โอ้ย
เร็วเร็วมันเสียเวลาเมมครูเร็ว
เสียเวลา
อ่าอ่าศูนย์หนึ่งหนึ่งแล้วไงต่อได้หนึ่ง
แล้วนะคะ เราใช้ลูกน้ำในการขั้นพจน์ของแต่ละพจน์
อืม
เราจะหาพจน์ถัดไปนะคะ จากการบวกสองพจน์ก่อนหน้านั่นคือหนึ่งกับหนึ่งบวกกัน
นี่ใช้ได้สิบบาท
เราจะหาพจน์ถัดไปนะคะ จากการบวกสองพจน์ก่อนหน้านั่นคือ
ดีดี
หนึ่งกับสองบวกกัน
พี่แป้ง
เก้าเก้าสิบสิบแล้ว สิบแล้วนะนับต่อเลย เอาสักยี่สิบบาทก็นะเดี๋ยวจน
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไร
พจน์ถัดไปคือสามเราจะหาพจน์ถัดไปนะคะ จากการบวกสองพจน์
แป้ง
เองตั้งสติ
ก่อนหน้านั้นคือสองกับสามบวกกันค่ะ พจน์ถัดไปคือห้า เราจะหาพจน์ถัดไปนะคะ จากการบวกสองพจน์ก่อนหน้านั้นคือ ห้ากับสามบวกกันค่ะ เราจะหาพจน์ถัดไปนะคะ จากการบวกสองพจน์ก่อนหน้านั้นคือห้ากับแปดบวกกันค่ะ
เป็นเท่าไหร่ สิบห้า
พจน์ถัดไปคือสิบสาม และจะเป็นเช่นนี้เรื่อยๆไป จึงสรุปได้ว่า f n เท่ากับ f n ลบหนึ่งบวก
เร็วๆเลยค่ะไม่ได้ยี่สิบ
f n ลบสอง โดยที่ n มากกว่าเท่ากับสามขึ้นไป
ต้องเป็นร้อย สวย ปีใหม่ต้องไปร้านเสริมสวยแล้วไม่ไหวแล้วเดี๋ยวเย็นนี่ถอนหัวกูหมดแล้ว ต้องไปทำสีผมละสิบแปด อย่างนี้ต้องทำสีผมละไม่ไหวแล้ว พูดด้วยว่าพจน์ที่หนึ่งพจน์ที่สองตอนเขียนอย่าปล่อยให้ dead air dead air คืออย่าให้มันมีบรรยากาศเงียบเออพจน์ที่หนึ่งพจน์ที่สองพจน์ที่
สามพจน์ที่สี่
พจน์ที่สี่
พจน์ที่ห้า
ที่ห้า
พจน์ที่หก
พจน์ที่หก
พจน์ที่เจ็ด
เจ็ด โอเคถักเลย
พจน์ที่แปด
อืมเอาไปก่อนเลยจะได้มีแรงถักให้งามๆอืมเอาไป
ขอบคุณค่ะ
เราจะทดสอบลำดับนี้นะคะ โดยการใช้ n เท่ากับแปด f แปด เท่ากับ f แปดลบหนึ่งบวก f แปดลบสองเท่ากับ f เจ็ดบวก f หก f เจ็ดคือแปดค่ะ บวก f หกคือห้าค่ะ แปดบวกห้าเท่ากับสิบสามค่ะ f แปดคือสิบสาม
ครูครับไม่เห็นเลยนะครับ
อ่ะอีกนิดนึงจะเสร็จแล้วอีกนิดนึงจะเสร็จแล้ว
ท่านคณะกรรมการคะ นอกจากนี้แล้วความมหัศจรรย์ของลำดับฟิโบนัชชียังปรากฏอยู่ใน
นั่นน่ะสิทำไมไม่มีใครอ๋อ น้อง พี่เพิงถือให้เนี่ยตอนถือเนี่ยไอเด็กเนี่ย คือตอนถือนะหนูถือไหวไหมหรือยังไงให้พี่พระเพิงถือแล้วให้ส่งไปให้แป้งเลยแล้วหนูก็เป็นคนเดี๋ยวหนูถือมือชี้ด้วยหนูถือมือชี้ด้วยมือชี้อยู่ไหนสมมติใช้มือชี้ไปด้วยเพราะว่าไม่งั้นฟามี่ก็จะถือเยอะอ่ะชี้ไปก่อนนะชี้ให้เออชี้ไปก่อนมันกลับด้าน
เอาสั้นๆน้องเอาสั้นๆเอาอีกไปอีก
ภาพที่หนึ่งตัวเลขลำดับฟิโบนัชชี number
ส่งไป สวยๆถือให้ระนาบเดียวกัน
ภาพที่สองอัตราส่วนทองคำโดย
โดย ข้างบนเป็นอะไร เรียกแต่ละพจน์พูดไปเลยเรียกแต่ละพจน์
เรียกแต่ละพจน์ของลำดับฟิโบนัชชีว่าจำนวนฟิโบนัชชีฟิโบนัชชีนัม
number ยี่สิบเอ็ดชี้ไปที่ยี่สิบเอ็ด
number
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด
หารด้วย
หารด้วย
สิบสาม
สิบสาม
พจน์ก่อนหน้า
พจน์ก่อนหน้า
เธอชี้ไปที่ยี่สิบเอ็ดตรงในลำดับด้วยสิยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด
หารด้วยสิบสาม
หารด้วยสิบสาม
ชี้สิบสามได้ค่าประมาณ
ได้ค่าประมาณ หนึ่งจุดหกหนึ่งห้า
ต่อไปอีกตัวอย่างหนึ่งสามสิบสี่
สามสิบสี่
ชี้สามสิบสี่
หาร
ด้วย
ยี่สิบเอ็ด ได้
ค่าประมาณ
หนึ่งจุดหกหนึ่งห้า จะได้ผลหารใกล้เคียงกับค่าฟีหรือ หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด เสมอ
อ่ะตอนจบที่หกหนึ่งห้าเนี่ยบอกว่าเมื่อหารอย่างนี้เรื่อยไป
เมื่อหารอย่างนี้เรื่อยไป
เอาตัวหลังหารตัวหน้า
เอาตัวหลังหารตัวหน้า
จะได้ผลหารใกล้เคียงกับฟี
จะได้ผลหารใกล้เคียงกับฟี
หรือ
หรือ
อะไรล่ะหรืออะไรล่ะหนึ่งจุด
หกหนึ่งแปด เสมอ
ต่อไป เธอจะต้องแม่นนะเดี๋ยวให้กลับไปท่องที่บ้านอ่ะ
ภาพที่สามตัวเลขลำดับฟิโบนัชชีนัมเบอร์
อายุหนึ่งชี้หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสามห้าแปดเช่นนี้เรื่อยไป
เช่นนี้เรื่อยไป ภาพที่สี่มหาวิหารพาร์เทนอน
หยุดก็มีความสอดคล้องกับลำดับฟิโบนัชชีเห็นไหมเขาจะเห็นเลยว่าสี่เหลี่ยมตรงนั้นนะสอดคล้องกับตัวนี้เห็นไหมน่ะเออ นี่คือสิ่งที่ถูกถามมาต่อไป
ภาพที่ห้าพีระมิดของอียิปต์
ต่อไป
ภาพที่หกเกลียวในเปลือกของหอยนอติลุสหรือหอยงวงช้าง
พวกนี้จะมีค่าฟีแฝงอยู่หมดเลยอ่ะต่อไป
ภาพที่เจ็ดการจัดเรียงตัวเป็นเกลียวของเมล็ดดอกทานตะวัน
เออก็เป็นลำดับฟิโบนัชชีต่อไป
ภาพที่แปดโมนาลิซา
อ่าเห็นไหมก็มีค่านะค่าอัตราส่วนทองคำต่อไป
ภาพที่เก้าต้นกระบองเพชร
อ่าเกลียวของมันก็เป็นเลขฟิโบนัชชีต้องตอบเดี๋ยวต้องไปศึกษานะเผื่อถูกถามนะอ่าต่อไปภาพที่สิบ
ภาพที่สิบความยาวของกระดูกนิ้วมือแต่ละข้อจะมีอัตราส่วนเรียง
นับสองสอง
สอง
สามเลขฟิโบนัชชีห้าฟิโบนัชชีแปดฟิโบนัชชีอ่ะต่อไป
ภาพที่สิบเอ็ดกลีบดอกไม้ที่มีกลีบดอกสอดคล้องกับจำนวนฟิโบนัชชีดอกหน้าบัวหนึ่งกลีบ ดอกโป๊ยเซียนสองกลีบ ดอกพลับพลึงมีหกกลีบ ดอกพุดพิชยามีห้ากลีบ ดอกกุหลาบมีตั้งแต่ห้ากลีบแปดกลีบสิบสามกลีบยี่สิบเอ็ดกลีบแล้วแต่สายพันธุ์ ดอกบัวตองมีสิบสามกลีบ ภาพที่สอง ลักษณะตัวอย่างที่สอดคล้องกับจำนวนฟิโบนัชชี ตัวอย่างแต่ลักษณะที่สอดคล้อง
อ่านด้วยอะไรนะ
มันเกลียวของโคนต้นสน นับกลีบดอกไม้
ใจมากลูก
ห้ากลีบแปดกลีบสามกลีบยี่สิบเอ็ดกลีบ
อ่า
สรุป
มามี่แม่โทรมาแล้ว
สรุปและอภิปรายผล หนึ่งเพื่อศึกษาจากการศึกษา
อ่ะดีแล้วแหละดีแล้วแหละอ่ะภาพปิด พวกเรา
พวกเรา
โครงงานคณิตศาสตร์เรื่องมหัศจรรย์ลำดับฟิโบนัชชี
ขอขอบคุณค่ะ
อ่ะฟามี่อ่ะปิดไมค์